พริกเผาแท้ขนอต้มยำก้อนต้องลอง
ภาค อี พี ที่ห้าสิบกัน โอเคเพื่อนหนีเลยเพื่อนเราจะตายหนีดิโอเคเพื่อนกูจะยิงตายแล้ว ไอ้เชี่ยยิงเลยแหละ กูเผาแม่งเลย เฮ้ยกูออกแล้วคิริโตะคาเมล่านี่แน่ไม่แรงขึ้นมารู้แบบ ไม่เห็นแรงเลย ใครทำให้กูต้องได้รับตามนั้น นี่แน่โอเคตายห่า โอ้โหเดินอย่างเท่พี่คนนั้นมันก็ตายนะ โดนเยอะขนาดนี้เสียงอะไรเพื่อน พระเอกมาแล้วนะเพื่อนเฮ้ย มาแล้ว อืมไปก่อนนะเฮ้ยไอ้นี่ก็เดินเกะกะจังวะ ทำไมกูรู้สึกกูตัวเยอะเยอะขึ้นวะอ่ะไอ้นี่ก็ตายซะก่อน ฮะ อ่าเหมือนกูร้อนอ่ะมาดูไฟเย็นกูมั่งกูร้อนปะน่ะของกูร้อนปะเพื่อน โหร้อนมากร้อนสุดๆอ้าวใครวะ มาได้เวลาเปิดอัลติหน่อยนะ ชาร์จมั่งเลย นี่ฆ่าเพื่อนกูใช่ไหม อ้าวคิริโตะหายไปไหนอ่ะ อ๋อเดินอยู่โอเคเยี่ยมเพื่อน โอเคเยี่ยม เออฉันไปแล้วเออ ติ๊กต็อกวิ่งหนักๆอยู่ไปแล้ว โอ้โหเก่งว่ะโคตรเก่งเลยเก่งเกินเก่งเกินเนี่ยกูต้องให้ยกนิ้วหมดเลย ยกนิ้วหมดเลยแก